อยากหุ่นลีนใช่ไหมครับ เพิ่มแคลอรี่เข้าไปอีกสิครับ
อุ้ยพี่ กินอย่างนั้นได้ไง ยิ่งกินเยอะก็ยิ่งอ้วนนะดิมันจะไปผอมได้ไงอ่ะ
เนี่ยไม่รู้อะไรอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง โดยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยกินอาหารเข้าไปทุกวันนะครับซึ่งพลังงานหลักๆเนี่ยจะมาจากสารอาหาร 3 อย่างด้วยกันนะครับก็คือ 1 คาร์โบไฮเดรตนะครับ 2 โปรตีน และ3นะครับไขมัน ซึ่งพลังงานต่อสารอาหาร 1 กรัมเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะให้พลังงานอยู่ที่ 4 แคลอรี่ต่อ 1 กรัมนะครับโปรตีนนะครับจะให้พลังงาน 4 แคลอรี่ต่อ 1 กรัมนะครับและไขมันนะครับ 9 แคลอรี่ต่อ 1 กรัม เมื่อเรารับประทานเข้าไปนะครับร่างกายของเราเนี่ยก็จะนำอาหารเนี่ยแหละไปเปลี่ยนเป็นพลังงานนะครับเวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับล้วนใช้พลังงานทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงระบบประสาทและระบบสมองด้วยนะ ทีนี้ความจริงก็คือสำหรับใครนะครับที่ไขมันในร่างกายเยอะนะเรามักจะเคยได้ยินคำว่าเราต้องทำแคลอรี่ deficit นะครับเราถึงจะลดไขมันได้ เราเลยรับพลังงานนะครับน้อยลงติดต่อกันทุกวันนะครับ ซึ่งหากเพื่อนๆนะครับถ่าย before after ในช่วงแรกทุกวันเนี่ยจะเห็นได้ว่าไขมันของเราเนี่ยก็ลดลงจริงๆนะแต่เมื่อถึงระยะหนึ่งแล้วนะครับร่างกายก็จะหยุดชะงักนะครับไขมันไม่ลดซะดื้อๆอย่างนั้นเลย เหตุผลก็เพราะว่าร่างกายของคนเรานั้นฉลาดมากนะครับเมื่อเราทานน้อยนะเป็นประจำเนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นร่างกายเนี่ยก็จะเริ่มสงวนพลังงานนะครับแล้วก็สะสมไขมันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นหรือที่เราเรียกว่าระบบเผาผลาญพังนั่นเองครับ step มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเมื่อเรากินน้อยเกินไปนะครับร่างกายจะเริ่มไม่ใช้พลังงานและเก็บเอาไว้เพียงอย่างเดียวถ้าพูดได้ฟังง่ายๆก็คือมันเหมือนแบบมันเริ่มสงวนพลังงานตัวเองเพราะว่าเขาเนี่ยรู้นะว่าเราจะได้รับพลังงานเข้ามาที่น้อยมากๆดังนั้นมันก็พยายามกักเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ใช้ให้น้อยที่สุดเพื่อที่ร่างกายของเราจะมีชีวิตต่อไปได้นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าข่ายความเสี่ยงระบบเผาผลาญพังหรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยก็คือน้ำหนักนะครับอยู่กับที่นะครับลงช้าหรือไม่ลงแล้วในกรณีที่เป็นคนอ้วนมาก่อนนะครับแล้วก็อยากลดน้ำหนักนั่นเองอย่างที่2นะ brain fog หรือว่าสมองกบนั่นเองนะรู้สึกคิดงานไม่ค่อยออกนะครับแล้วก็เพลียระหว่างวันบ่อยๆด้วย และอย่างที่3นะครับอาจจะหลงหลงลืมๆได้ง่ายนะเช่นวางของไว้ตรงนี้นะผ่านไปไม่กี่นาทีก็ลืมซะแล้วว่าเอาไปไว้ที่ไหนนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับสายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับเพียง100 บาทต่อเดือนนะเพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรกและสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับสามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับมือใหม่เลเวล0นะครับสามารถเริ่มได้เลยนะครับพร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า700คนและมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับสมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีแก้นั้นก็ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับเคสที่1นะครับคนที่ผอมมากๆกล้ามเนื้อน้อยเนอะแต่มีพุงนะครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเพิ่มอาหารเข้าไปในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับจำพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วก็โปรตีนเป็นหลักนะครับ อาจจะไม่ต้องชั่งเป๊ะๆก็ได้นะเพราะจะทำให้มันเพิ่มความยากของวิธีการจนเกินไปเนาะแค่เราเพิ่มสัดส่วนเข้าไป 20-30% ต่อมื้อเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับแล้วเมื่อคนผอมทานเยอะขึ้นนะครับสิ่งที่สังเกตได้ชัดมากๆเลยก็คือแรงในการออกกำลังกายที่เพิ่มมากขึ้นจากปกติเล่น 1-2 เซตก็แรงหมดแล้วทีนี้พอพลังงานมากขึ้นนะครับเราสามารถเพิ่ม volume ของการออกกำลังกายได้เข้าไปอีกนะทั้งท่าและจำนวนเซตเมื่อเราทำวนวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับระบบเผาผลาญดีขึ้นนะครับหุ่นก็จะลีนขึ้นแบบมีคุณภาพนั่นเองนะครับ ต่อมาเคสที่2ก็คือคนที่อ้วนและลดน้ำหนักแบบผิดวิธีด้วยการตัดอาหารเร็วจนเกินไปนะครับและกินน้อยมาตลอดเวลาเหมือนกันเลยนะครับให้ค่อยๆเพิ่มอาหารนะประมาณ 10-20% ต่อวันนะครับย้ำนะเคสนี้จะค่อนข้างเพิ่มปริมาณอาหารไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าหากรู้สึกร่างกายเริ่มบวมหรือว่าไขมันเริ่มเยอะเร็วจนเกินไปก็ให้ maintain ปริมาณอาหารไว้ที่ระดับเดิมก่อนนะครับหรืออีกเทคนิคหนึ่งก็คือพยายามเพิ่ม physical activity ในแต่ละวันนะครับพยายามอย่านั่งตลอดเวลาทั้งวันนะครับต้นเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยทำงานกันเยอะเนาะแต่การเพิ่มการเดินในตอนเช้าหรือตอนเย็นสัก30นาทีเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยเมื่อทำอย่างสม่ำเสมอควบคู่ไปด้วยนั่นเองนะครับ และนี่นะก็คือบทสรุปนะว่าทำไมการทานเยอะขึ้นเนี่ยถึงทำให้เราสามารถที่จะมีหุ่นที่ลีนขึ้นได้นั่นเองนะครับ เนี่ยพอพูดก็ไม่ฟัง เพื่อนๆลองนะครับเอาเทคนิคนี้นะไปแชร์เพื่อนๆนะหรือว่าเอาไปปรับใช้กับตัวเองนะต้นคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่ามีใครหลายคนนะที่มีปัญหานี้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็กินอาหารที่น้อยจนเกินไปกลัวว่าจะไม่ลีนอย่างนู้นอย่างนี้นะพยายามเน้นให้มีแรงในการออกกำลังกายก่อนนะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็พลังงานในการใช้ชีวิตตลอดทั้งวันค่อนข้างที่จะฟูลนั่นเองนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปช่อง TLLK นั่นเองนะครับแล้วก็อุปกรณ์ออกกำลังกาย calisthenics นะเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ LINE แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ